เสริมศักยภาพธุรกิจร้านคาเฟ่และร้านอาหาร ช่วยให้เกิดความแข็งแกร่งในกลุ่มร้านค้าสมาชิก ได้ก่อจัดงานก่อตั้งขึ้นครั้งแรกที่ฟ้าใสรีสอร์ทอำเภอกำแพงแสน โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และในการจัดเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้น ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวจังหวัดเรามากขึ้นนะคะ เป็นการสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวที่เหนื่อยล้ากับการใช้ชีวิตกันมากลับไปมีความสุขส่งท้ายปีเก่า และเตรียมต้อนรับปีใหม่กัน ชมรมคาเฟ่ร้านอาหารเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดนครและให้แนวคิดและข้อเสนอแนะกับผู้เข้าร่วมงาน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรี ท่านประธานชมรมคาเฟ่ร้านอาหารเพื่อการท่องเที่ยว จังหวัดนครปฐม ท่านหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้จัดงาน ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม นายปรีชา ดิลกพรเมธีรองผู้ว่าราชการจังหวัด นครปฐมนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Cafe and Craft Fest at นครปฐมในวันนี้นะครับ จังหวัดนครปฐมเรามีความโดดเด่น ทางด้านแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ มายาวนานตั้งแต่สมัยทวาราวดีมาแล้วนะครับซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ ทั้งของชาติมีชาติพันธุ์ แล้วก็มีวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ ของผลผลิตทางการเกษตร เป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับเป็นครัวของประเทศไทย ซึ่งก็ส่งผลที่จะทำให้อาหารในท้องถิ่นของเรามีมากมายหลากหลายที่สำคัญก็อร่อยด้วยนะครับ ทำให้มีร้านอาหาร ที่มีชื่อเสียงอย่างมากมาย โดยเฉพาะร้านคาเฟ่เนี่ย ต้องถือว่าเป็นเทรนด์เลยนะครับว่าของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งมีจำนวนมาก จังหวัดเรามีจำนวนมากนะครับจนเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของคาเฟ่เลยครับ ที่สำคัญก็ ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลกับกรุงเทพมหานคร ซึ่งมักจะเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว ที่สำคัญนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ นะครับ พวกเราก็ได้รับความนิยมตลอดมานะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับมีการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องเสมอมานะครับซึ่งการท่องเที่ยว ก็มีบทบาทอันสำคัญที่จะนำมาซึ่งการสร้างงานสร้างรายได้ด้วยนะครับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรี ร่วมกับชมรมคาเฟ่ร้านอาหารเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐม และก็พันธมิตร ซึ่งมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ โดยนำเสนอจุดเด่นของเมืองท่องเที่ยวหลักของเรานะครับ ควบคู่กับการนำเสนอสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามายังจังหวัดนครปฐม เป็นการส่งเสริมรายได้ และก็เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับธุรกิจและก็ชุมชนในพื้นที่ ซึ่งกิจกรรมที่จัด 3 วันใช่ไหมตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 ธันวาคม ก็ คาดว่านักท่องเที่ยวจะได้มามีส่วนร่วมและก็มามีประสบการณ์การท่องเที่ยวผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อป งานศิลปะ งานคราฟต์ การสัมผัสรสชาติกาแฟพักผ่อนด้วยในบรรยากาศสบายๆในช่วงวันหยุดนี้นะครับ สถานที่จัดงานก็ มีความสวยงามนะครับณสวนคำคาเฟ่แอนด์แคมปิ้งแห่งนี้ด้วย ที่สำคัญก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่มาเที่ยวนะมาร่วมกันลดการใช้ พลาสติก นะครับลดการใช้ภาชนะที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ แล้วก็ร่วมกันคัดแยกขยะ เพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนและลดการเกิดมลภาวะให้กับโลกเราด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานคาเฟ่ชมรมคาเฟ่ร้านอาหารเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมและพันธมิตรที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ร่วมมือกันจัดกิจกรรมดีๆ เช่นนี้ ก็ต้องขอ อำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะครับ ผมขอเปิดงาน Cafe and Craft Fest at ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าร่วมงานและหวังเป็นหวังยิ่งว่าทุกท่าน จะได้รับความสุขความประทับใจ และเดินทางกลับมาท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมในโอกาสต่อไป ซึ่งยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอีกมากมาย ที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการทำพิธีเปิดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านผู้ว่ากับ พี่น้องรอสักครู่นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ นางผ่องพันธ์สิริวัฒนาวงศาผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรีนะคะขึ้นบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดด้วยนะคะ ให้ท่านรองชงกาแฟนิดนึง ท่านรองเทค่ะ โอเค ค่ะเป็นการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการนะคะเป็นการเทกาแฟนะคะเข้ากับงานของเราค่ะ Cafe and Craft นะคะ ในลำดับต่อไปนะคะจะที่ระลึกนะคะสักครู่นะคะ เดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทั้ง3ท่านถ่ายรูปร่วมกันบนเวที
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยราชบุ
เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งเป็น3เซตนะคะสำหรับผู้ที่ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะนายพงสุธีนะคะ สุขสิริค่ะพาณิชย์จังหวัดนครปฐมค่ะ ขึ้นถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะคะ ผู้แทนหน่วยงานราชการนะคะ วัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมค่ะ สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด
ดนตรีในสวนชื่นบาน มาเที่ยวด้วยกันในวันที่เรานัดกัน เคลียร์
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ และอีกหนึ่งเซตนะคะ ขออนุญาตเป็นเรียนเชิญค่ะ หน่วยงานภาค SME น่ารักมากๆเลย ขอบพระคุณ
เย้นะขอบคุณมากนะครับ ผู้สื่อข่าวนครปฐมกันนะช่วยกัน โอเค